อรุณสวัสดิ์ค่ะ ปีโอขอบใจมากค่ะลูกโอ้มาจอดรอบที่สองเหรอ ขอบใจมากค่ะโอเคโอเค ทำงานค่ะ เตรียมตัวทำงานเลยค่ะขึ้นไลฟ์เลยลูกโอเคเดี๋ยวแม่ลงละเพิ่งตื่นค่ะ น้องๆก็มารบกวนแล้วมาเรียกทานอาหารละ ขอบใจมากค่ะวีโอมีใครมามั่งเนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ลงแล้วค่ะขอโทษทีเพิ่งตื่นพี่จงขอบคุณค่ะ นั่นเห็นไหมนาฬิกาปลุกแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะโอ้ยเนาะหมุนเหรอคะอู้ขอโทษอู้คุณนั่นนะนคร เอฟ ซี ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายค่ะอูลุงกันก็มาปลุกแล้วโอเคค่ะ love สิบแปดขอบคุณค่ะ ตอนนี้ได้ห้าร้อยล้านดวงตายี่สิบล้านแล้วๆขอบใจมากค่ะลูกวีโออู้มานั่นมาหลายร่างเลยขอบใจมากจ้าโอ้แอปไทยก็มาป้าเคด้าก็มาป้าเคด้าขอบคุณค่ะแอปไทยขอบคุณมากมากค่ะเดี๋ยวจะลงแล้วเนาะ อีกสองนาทีลงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะเพิ่งตื่นค่ะ ขอบคุณโอ้ยบ่าวเกียร์ก็มาเฝ้าแม่ตลอดพี่จงอีกอยู่คู่กันเลยแพ็คคู่กันเลย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณน้ำใจอันล้นหลามของพี่ๆเพื่อนๆสลบสลายอู้ป้าป้าแมวอยู่นานเลย ขอบคุณค่ะป้าแมว ไม่ไหวค่ะ กาแฟช่วยอะไรไม่ได้เลยเมื่อคืนนี้กาแฟเนาะ จะกินสองช้อนก็ไม่ไหวช้อนเดียวนะ พอดีมีมี กาแฟสมุนไพรอ่ะอืม ดื่มไปดื่มมาก็สลบสลายอยู่ดีนะ ขอบคุณค่ะโอ้น้องวันไปละเออตอนน้องวันนี่อยู่อยู่เด้อขอบคุณเจ้า ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ขอบคุณตั้งแต่เมมแรกจนถึงเมมสุดท้ายนะเจ้าขอบคุณค่ะ แล้วใครอีกเนาะ มีเบาเกียโอ้ยมาก็แค่ เนาะที่พี่น้องๆเราเบาเกียขอบใจมากค่ะลูกเดี๋ยวแม่ขออนุญาตลงไลฟ์นะแอดวิภาขอบคุณค่ะแอดวิภาตอนแอดวิภาอยู่อยู่เนาะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะเบาเกียโอเคค่ะ นะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเนาะน้องโจ้กัลยาขอบคุณเจ้าแต่น้องโจ้ยังอยู่ยังอู้ยังคุยกันอยู่เนาะขอบคุณเจ้าขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ เดินทางไปฮุกฮุกหนตำบลก็ขอให้เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ขอให้เงินหลั่งไหลเทมานะคะ ขอให้ ครอบครัวของทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขสวัสดีค่ะพี่จงค่ะขอบคุณมากค่ะ ทุกกำลังใจที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะแวบไปหานะคะ จะไม่ จะไม่ลืมเลยน้ำใจอันงดงามของพี่เพื่อนๆนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ขอให้โชคดีต่อไปตลอดกาลและตลอดไปนะคะ ขอลงไลฟ์พักผ่อน พักเครื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ